วางเลขไม่มีไม่มีอะไรหรอกเขาโคตรตั้งใจเลยแต่เที่ยวแต่ถ้ามาเที่ยวมาบ่นมาด่าเขาน่ะมันก็เกินจริงๆเพราะคนให้แนวทางน่ะเขาก็อยากให้แนวทางของเขาปังมันปังอยู่แล้วครับเอออยากให้แนวทางที่เขาให้น่ะมันปังมันเข้าอยู่แล้วครับแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะให้เข้าทุกรอบแต่สิบสามรอบหรอกผมก็ทำมาแล้ว ถือว่าผมก็เจ๋งพอแล้วครับ เพราะว่าคนเขาเข้าใจอยู่แล้วเลขมันออกมามันออกมา เราก็ อย่างนี้ผมก็บอกตลอดว่ามีสติในการเล่นเพราะว่าช่วงนี้มันเล่นยาก เราก็ไม่รู้มันออกจากอะไรมันอาจเป็นไปได้อาจจะออกหนึ่งหนึ่งก็ได้หรืออาจจะออกแปดเจ็ดหรือว่าวันนี้มันอาจจะมาเบิ้ลบนล่างหรือว่ามันจะออกสองต่อ มันเป็นไปได้หมดพี่เพราะมันมันมันจับทางไม่ถูกครับเออ ก็มีแต่คนไทยเนี่ยที่ซื้อ <laughs> เออมีแต่คนไทยเลยที่ซื้อขอความเห็นใจเขาแล้วเขาก็ไม่เห็นใจเออเขาไม่เห็นใจเราไงครับอ่ะพิมพ์คำว่าวันนี้รวยมา มันไม่เห็นใจเราอ่ะมันเป็นวันพระไม่ได้มีหนเดียวหรอกพี่ผมบอกเลย เออแต่ตอนนี้ไปมูวัดไหนก็ก็ เอาไว้บ้านเราเถอะอีกสี่วันเนี่ย เอาเถอะ ปังแน่นอนเชื่อเถอะบ้านเราปังกว่าอ่ะ อ่ะพิมพ์คำว่าวันนี้รวยมาก่อนจะแบ่งปันแนวทางตำ ลาวนะครับ หวยรัฐบาลนะครับพี่สิบหกเนี่ย ผมบอกพี่แล้วไปซื้อเบิ้ลสี่คู่ แปดแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แปดแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่สี่ผมชอบแปดแปดกับหนึ่งหนึ่งครับรอบเนี้ย เลขน่าจะเบิ้ล ก่อนจะ สัญจรที่กำแพงเพชรเนี่ยเลขออกวันอาทิตย์ด้วย เลขมันส่อแววมาแล้วครับมันส่อแววมันออกเห็นไหมมันออกหกสี่หกมันออกเก้าเจ็ดแปด แล้วมันก็ออก หกเก้าหกใช่ไหมแล้วมันก็ออกแปดเก้าแปดแปดเจ็ดแปดบนแปดล่างเนี่ยมันใช้ได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นตำราตำนอยรอบนั้นจำได้ไหมรัฐบาลไทยที่ผมบอกว่ามันจะเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแล้วมันก็เบิ้ลเจ็ดเจ็ดผมไม่ได้เก่งหรอกแต่ผมชอบเป็นคนชอบสังเกตแต่แล้วผมว่าหวยมันออกวันอาทิตย์เนี่ยมันออกก่อนเลข สัญจรเนี่ย โอกาสที่มันเบิ้ล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพราะเลขมันออกวันอาทิตย์แล้วเลขมันนำมาเลขมันหามแล้วครับมันหาบมันหามแล้วแปดเก้าแปด แปดเจ็ดเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์เนี้ยผมบอกพี่แล้วเบิ้ลสี่คู่ ถ้าเบิ้ลนะผมว่าน่าจะเบิ้ลล่าง ให้ดูลอตเตอรี่ เออก่อนจะแบ่งปัน แปดแปดสี่สี่หนึ่งหนึ่ง เอาศูนย์ศูนย์ไปไหนไม่รู้ ศูนย์ศูนย์หาย <laughs> อ่ะ เออศูนย์ศูนย์ป้าลูกไปใส่บ่แม่สิออกศูนย์ศูนย์ดิ แต่ส่วนตัวก็ยังชอบตัวนี้ครับบางคนถามว่าเอาแล้วสามไปไหนล่ะ ก็สามก็ยังชอบไงครับ สามนะก็ยังชอบแต่ถามว่าจะมาบนมาล่าง อันนั้นแล้วแต่พี่เลยนะครับผมก็ไม่รู้เออศูนย์ศูนย์หายวะพี่ เลขศูนย์ศูนย์หาย อยู่ในนี้หรือเปล่านี่นี่นี่ศูนย์ศูนย์แอบอยู่นะเออศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์อยู่ในนี้ ศูนย์ศูนย์อยู่ในนี้ หรือพี่จะรูดเบิ้ลอะไรก็ได้รัฐบาลรอบนี้ครับแต่สามน่ะ ผมแล้วแต่พี่ชอบแล้วกันแต่ถามถามว่าผมชอบอะไรผมชอบล่าง เออส่วนม้ามืดพี่ก็ รอก่อนรัฐบาลรอบนี้ผมกลัวมีแปดจังเลย กลัวแปดจะมาอย่างเลยรอดูตำราวันนี้ด้วยครับเพราะตำราอีกสองรอบวันวันพุธแล้วก็วันศุกร์ เลขมันจะเลขมันเลขรัฐบาลมันจะเริ่มตามมาแล้วนะเออเพราะว่า ลาวจะออกอีกสองรอบแล้วรัฐบาลออกวันอาทิตย์ รัฐบาลตามแน่นอนลาวออกแบบไหนแล้ววันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าลาวมีแปดแต่มันจะออกแปดตัวไหนแหละผมก็ไม่รู้อาจจะออกตัวเดิมอาจจะออกตัวใหม่อาจจะออกเลขขี้หลีเลขที่คนไม่ค่อยสนใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่รู้วันนี้ไม่มีเลขธูปนะครับใครไม่เห็นลอตเตอรี่เมื่อกี้เนี่ยอีกรอบหนึ่งเนี่ย รอบนี้ภาพปกเป็นปกสลากบ้านเกิดผมนะ อยู่จังหวัดระนองแต่ว่าอันนี้น่าจะอยู่ในเมืองของผมนี่อยู่ติดกับอยู่ติดจังหวัดชุมพร นี่ มันจะเป็นปกสลากเนี่ยเลขแปดชัดๆเนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย